เขาสนุกสนานคนรุ่นเดียวกับท่านก็จะมันมากนะเดี๋ยวคงมาคุณอาจารย์สุรพงศ์ เอ่อแต่เพราะว่าเพื่อนถูกเชิญไป ช่วยทำอะไรให้ การปฏิรูปอะไรหน่อยหนึ่งแต่ไม่ได้ไปรายงานตัวเพราะว่าเมื่อคืน เพราะเมื่อเช้าด่าไปเยอะแล้ว อย่าไปฟ้องอย่าไปฟ้อง ตอนนี้เลยเลยขอลง action แต่แต่ที่ว่าบ่ายจะทำอะไรแล้วก็เป็นยังไงนะเอาพอแล้วก็แต่จะเป็นเทคนิคมากกว่า how to เพราะ how to เราผ่านหมดแล้วเพราะว่าในนี้เท่าที่อาจารย์ทราบก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ระดับอำเภอหรือว่าระดับท้องถิ่นแล้วก็คุณหมออยู่ด้วยก็เดี๋ยวจะเบื่อแต่วันนี้จะเอาเทคนิคในการ ใช้ เครื่องมือหลายๆชนิดที่จะทำให้ System Thinking คือตัวเราไม่มีปัญหาหรอกแต่บางทีเราต้องไป conduct System Thinking กับทีมงานในท้องถิ่นซึ่งเขามีความหลากหลายทั้งเชิงความคิดแล้ว ดีกรีทางด้านเทคนิคนะ ก็ขอฝากก็เลยขออนุญาตคุยเรื่องแผนภูมิก้างปลา ว่าเทคนิคอยู่ตรงไหน ไอ้ไอ้การทำแผนภูมิก้างปลาเนี่ยมันมีเคล็ดอยู่แล้วเป็นเครื่องมือทำ System Thinking Tool ที่ที่ดีที่สุด แฮนดี้ที่ดีว่าแปลว่ามันถูกจริตคนไทยนะเดี๋ยวขออนุญาต สาวนักกล้ามอีกทีหนึ่งที่จะยกอันนี้ส่วน power นี่ power นี่เอาไว้สักพักสาวสาวนักกล้ามพูดผิดสาวนักกล้ามนี่ต้องชมฝรั่งสาวไทยไม่ไม่อยากนักกล้ามนะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะโอเคเอ๊ะไอ้รูปใหญ่ๆอาจารย์ไว้ไหนว่าปากกาใหญ่เอาอยู่นี่ อ่า ดีไหมอ่าโอเคขอบพระคุณก็จะว่าการปลา ในการทำ System Thinking ให้มัน ซึ่งสมมุติว่านี่เป็นทีมช่วงบ่าย เออนะฮะก็ดูเครื่องมือสักหน่อยหนึ่งรูปร่างก็เป็นก้างปลาจริง แต่ว่าอาจารย์จะใช้เทคนิคที่ ที่พิเศษนิดหนึ่ง อันนี้ เป็น output อันนี้เอ่อเป็น input อยู่ตรงนี้แต่เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเอาเอาตาม system เป็น line system ก่อนอันนี้คือ output ซึ่งอาจจะเป็น outcome หรืออะไรก็ได้หมายถึงผลเนี่ย ผลที่อยู่ทางหัวจะวิ่งจากทำไมถึงใช้คำอย่างนี้เพราะว่า ตรงเนี้ย input เนี่ยเมืองไทยมีปัญหา input นี่คือปัจจัยนำเข้ามีปัญหาแต่หางเนี่ยเนื่องจากมันเป็นหางปลา อาจารย์เลย ขอใช้คำหมาย input ที่มีปัญหาอาจารย์ใช้คำว่า driver ขออนุญาตที่ต้องใช้ศัพท์แสงนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าศัพท์พวกนี้เราพูดทับศัพท์ หางปลา driver เพราะมันทำให้คือปลาถ้าไม่มีหางแล้วเนี่ย มันไปไม่รอดหรอกหลายคนไปวางแผนนะแล้ว ขาด driver อาจารย์ใช้คำภาษาไทยว่าผู้อุปถัมภ์ก็แล้วกัน เจ้าของเรื่องเป็นผู้อุปถัมภ์ หรือบางทีพวกเราอาจจะใช้คำว่าขับเคลื่อน ซึ่งบางทีเรียก movement อะไรต่างๆนะเอาละขับเคลื่อนตัวขับเคลื่อน ไอ้นี่เป็นเคล็ดแรกเพราะนั้นขอพูดเป็นประการแรกทั้งที่มันอยู่ที่หางปลานะ การทำงานทุกชนิดที่ท่านวาง มาป่านี้คงวางแผนมาจนหัวปูแล้ว มันไม่มีปัญหาการวางแผนเรื่อง input ว่าจะเตรียมทรัพยากรไงวิตามิน M เนี่ย men money machine material ไงไม่มีปัญหาหรอก ปัญหาคือที่ท่านเจอบ่อยๆคือประชุมแล้วเนี่ย มันออกไปจากห้องแล้วมันไม่ขับเคลื่อนมันมันนิ่งอ่ะ planning อ่ะที่แซวกันอ่ะนิ่งอ่ะมันไม่สับแล้ว เดี๋ยวเราจะมาไล่ element ซึ่งตอนบ่ายนี้ประเด็นที่ท่านจะทำแต่ละกลุ่มเนี่ยอาจารย์เสนอ สามสี่ ประเด็นให้ท่านเลือกหนึ่งประเด็น ถ้าท่านไม่ชอบใจเลยขอให้เอาอันที่ท่านเตรียมมาหรือว่าไอ้ที่ท่านนึกออกนั้นเพราะว่ามันอาจจะเฉพาะหน้า ก็เอาอันนั้นแต่อาจารย์นี่เท่าที่นึกได้ว่า hot issue ทางด้าน healthcare ช่วงนี้มันอะไรก็เสนอมาเพราะฉะนั้นถ้าขี้เกียจคิดก็หยิบอันในที่แต่ถ้าถามว่าแล้วซ้ำกลุ่มไปอะไรไหมได้แต่มีข้อแม้ถ้าถ้าเลือกอย่างเดียวกันซ้ำกลุ่มห้ามดูกันระหว่างวิ่งระหว่างกลุ่มมันจะได้มีไอเดียที่ที่จะมันมากคือเลือกเลือกบังเอิญเลือกเรื่องเดียวกันแล้วออกมาเป็นปลาสองตัวที่ไม่เหมือนกันเลยโอ้โหนี่จะสุดยอดเลยก็จะตบตีกันถึงตีสี่นะเพราะว่าเฮ้ยทำไมคิดงี้วะประเทศเดียวกันนะมันจะมันจะออกมาเป็นอะไรที่นั่นมากเลยแต่ภาวนาแต่ดีที่สุดคือ ไม่เหมือนกันสักอันนึงก็ดีมันก็ได้อีกแบบนึงคืออะไรเฮ้ยสมมติจะทำเรื่องเด็กอ้วนสมมตินะสมมติหรือว่าเบาหวานชักแย่ไว้หรือว่าโรคจากคนที่มาจากชายแดนมันมาเยอะอย่างเงี้ยสมมติท่านจะทำเรื่องนั้น ท่านก็ต้องมาไล่แต่เอาก่อนไอ้ตรงนั้นที่เล่าไว้ก่อนล่วงหน้าเพราะอย่างที่ว่าจริงๆเสียได้เขาเพิ่งมาบอกเมื่อ เมื่อคืนนั้นเองว่าเฮ้ยเช้านี้ไปที่ราบสิบเอ็ดหน่อยเดี๋ยวก็ไปกันก็หน่อยแต่ไม่ได้ไปรายงานตัวนะเขาเขาเรียกไปมากกว่านั้นนะคือด่า <laughs> เราไปด่าเขาแต่กี้หมอบ่นให้ให้กันบ้านไปด่าแล้วเดี๋ยวผมซักทอดได้นะเพราะว่า <laughs> ให้กำลังใจมากเลยผมไปกำลังไป observe เรื่องหนึ่งว่าเขาเริ่มทำงานที่ไม่ถนัดเขาก็จะมาถามอาจารย์ไกรฤทธิ์ว่าอะไรที่ไม่ควรทำบ้างไอ้คนอื่นนะไอ้อะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำผมไปติงก็หลายเรื่องที่ไม่ควรทำมันไม่ได้ บางอย่างจัดระเบียบรถเนี่ยไม่รู้จักแล้วไม่ใช่จะไปเจอเจ้าพ่อเจ้าแม่นะมันไม่มี effective มันเหมือนแหวกจอกแหวกแหนแหวกเสร็จมันก็เหมือนเดิม งานนี้เสียของนะ สู้เอาเงินมาให้สชเยอะๆดีกว่าเงี้ยไม่เสียของ บุเล่นบุเล่นเดี๋ยวมาเก่ง อ้าวข้อแรกคือ การทำ System Thinking หรือการ plan อย่างมีระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบ closed system หรือ open system เนี่ย จะมีปัญหาผู้อุปถัมภ์ ที่ขออนุญาตเรียกว่า driver ส่วนใหญ่ driver อันแรกเนี่ยจะเป็น economic driver ผู้ภาษาง่ายคือเงินนะ อันนี้อย่าคิดเล่นๆ ขอเชิญชวน อาจารย์ใหญ่ทั้งหลายโดยเฉพาะคุณหมอ ในนี้ซึ่งหายากที่กรุณามา หรือทุกท่าน พยายาม ทั้ง Family ทั้งกลุ่มเราและกัลยาณมิตรของเราใกล้ชิด ให้รู้เรื่อง personal finance ขอให้ไปอ่านหนังสืออันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาหนังสือที่แปลเป็นไทยชื่อพ่อรวยสอนลูกถ้าอ่านแล้วให้ไปอ่านใหม่ นะคือมันมีบางอย่างที่ไม่เข้าท่าบ้างก็แล้วแต่เพราะว่าเมืองนอกมันจะ save ตังค์เนี่ยคือทำไงเสียภาษีน้อยที่สุด ด้วยวิธีการแยบยลซึ่งทำให้หน้าเหลี่ยมเกือบติดคุกเพราะว่ามันมีที่ปรึกษาที่เรียนมาจากฮาร์วาร์ดชื่ออาจารย์สุวรรณวลัยเสถียรช่วงนั้นนั่นเขาทำถูกหมดเลยนะแต่เขาทำต้องในฐานะพ่อค้าเล่ไม่ใช่นายกเท่านั้น มันมันมีเพราะเป็นนายกมันต้องมีมารยาทเช่นเป็นต้นว่าเฮ้ยเอาโอนเงินให้ลูกที่เกาะอะไรไม่รู้ที่เขาเป็นเกาะนั้นเป็นที่รู้กันเลยว่าเป็นซ่องเนี่ยมันมันไม่ได้ไง ถ้าจะเป็นคนธรรมดานะกำนันอะไรสักอย่างแถวเมืองชลสมมติไปโอนลูกเรื่องนี้โดยไม่ต้องเสียภาษีนี่ไม่เป็นไรแต่นายกไปโอนที่เกาะเดียวกันเลยเนี่ยไม่ได้ แต่ที่สอนที่ฮาร์วาร์ดมันสอนกันอย่างนั้นจริงๆ คือสอนทำไงจะเลี่ยงภาษีได้มากสุดแต่โอเคกลับมาที่อันหนึ่ง driver ที่สำคัญมากขอพูดว่า ท่านทั้งหลายนี่เป็นเคล็ด ท่านไม่ได้แก่เกินไปเพราะพรุ่งนี้คือวันแรกของที่เหลือของชีวิตเพราะนั้นท่านหนุ่มมากสาวมาก ขอให้สนใจ personal finance ให้ได้แล้วถ้าเผื่อคุณหมอหรือท่านทั้งหลายคุณพยาบาลคุณอะไรทั้งหลายถ้าคุณเก็บตังค์ได้เป็นล้าน แล้ว ขอบอกได้เลยมันงอกงามได้อย่างมหาศาล เราจะได้แบ่งปันได้ฝรั่งบอกว่า you cannot give what you don't have เพราะนั้นเงินมันเป็นสิ่งชั่วร้ายเนื่องจากในหมู่คนไม่ดีถ้าอยู่ในหมู่คนดีอย่างพวกเราเนี่ยมันจะกลายเป็น tool คือเครื่องมือ เงินเครื่องเงินเนี่ยคือเครื่องมือที่คมๆมาก ถ้ามันอยู่ในดีๆแล้วก็ปอกเงาะปอกกล้วยปอกอะไรให้ลูกหลานเราได้ดีเพราะนั้นอย่าไปรังเกียจมันแต่เราต้องจัดการมันเพราะมันตรัสรู้ไม่ได้ เงินที่สำคัญที่สุดคือ personal finance แต่วันนี้จะไม่สอนเรื่อง personal finance แต่เล่าให้ฟัง วิธีดีที่สุด ก็ให้แวะไปตามร้านหนังสือ ให้ไปซื้อหนังสือชื่อพ่อรวยสอนลูกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Rich Dad Poor Dad ขอเล่าให้ฟังนิดนึงเพราะว่า เรื่องนี้มันจะต้องรู้เรื่องถึงอ่านไม่งั้นท่านจะเบื่อมากไอ้คนเขียนเนี่ยเป็นญี่ปุ่นนะชื่อคิโยซากิ นะแต่ไม่ได้เป็นเซนเซเป็นเป็น คือ มันเป็นญี่ปุ่นที่พ่อมันไปอยู่อเมริกาตั้งแต่เด็กมันก็ได้สัญชาติอเมริกัน เสร็จแล้วพ่อเป็นศึกษาธิการอำเภอ ฮาวายรัฐฮาวายเป็นอำเภอ มันก็เลยได้สิทธิ์เรียนโรงเรียนดี ทั้งทั้งที่พ่อจนเพราะเป็นราชการโอเคไหม มันก็มีเพื่อนคนรวยนะตั้งแต่ปหนึ่งเลยมันก็คิดอยากจะรวยแต่มันบอกทำไมมันจนที่สุดในชั้นวะ มันก็คิดอยู่ในใจเอ้ยทำไมจนที่สุดในชั้น ตอนนี้ก่อนจะเดินกลับบ้าน มาบ้านมันที่อยู่ฟากจนเนี่ยฝั่งธนน่ะเดินข้ามฝั่งธนมันจนเนี่ยไอ้ฝั่งรวยคือพระนครสมมติมันต้องแวะกินข้าวบ้านเพื่อนลูกคนรวยกินคุกกี้มันกินบ้ากินบอจะได้กลับมา จะได้ไม่ต้องกินข้าวบ้านไง save ไปมื้อหนึ่งมันก็ไปแต่นี่ตอนที่มันแวะไปมันไม่รู้ตอนเด็กๆอ่ะ มันไปเจอพ่อเพื่อนไงที่รวยพ่อเพื่อนสอนอย่างพ่อ พ่อจริงๆสอนอย่างหนึ่งพ่อจริงๆสอนนี่นะลูกคนดีนะต้องแบ่งปันต้องเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต้อง เนี่ยต้องอะไรนะไอ้สังหาวัตถุสี่อะไรเงี้ยต้องมีการอะไรเงี้ยใช่ไหมนี่พ่อจนสอนงี้ว่ะ ซึ่งเขาก็เชื่อมาตลอดเก็บหอมรอมริบนะลุงนะนู่นนี่นั่นนะ แต่พ่อรวยบอกเฮ้ยไม่อะเป็นหนี้เยอะๆก็ดีฟังแล้วเหมือนหน้าเหลี่ยมนะ เฮ้ยนั่งงูงี้มัน confuse มากเลยนะมันตรงกันข้ามเลยแต่ที่สำคัญที่มันถามอยู่ในใจแล้วทำไมสอนแบบนี้มันรวยวะ work smart นี่เอาตัวอย่างนะพ่อจนนะ ตอนเด็กมันไปจิกดินสอเพื่อนมานะพ่อแม่แม่ของพ่อแม่แม่จริงๆอ่ะ ลูกไปเอาของใครมาลูกเดี๋ยวจะกลับไปขอโทษเขานะพรุ่งนี้นะเนาะไปเอาจากน้องอะไรมานะขอโทษ แต่พ่อรวย บอกว่าเฮ้ยเนี่ย work smart พรุ่งนี้ไปเอามาอีกมึงได้เปรียบเพื่อน โอ้โหโหดนะ เขาบอกสังคมโลกเนี่ยไอ้นั่นโลกสวยอ่ะไอ้ที่โลกจริงคือมึงต้องไปเอาเบียดโตขึ้นจะได้เป็นนะคนพันป้านะใช่ไหมเรื่องใช่ไหมที่เราพูดกันซึ่งเองไม่เป็นป้ากันแล้วไปอีกหน่อยมันก็เป็นทุกคนอาจารย์ไม่ชอบคำนี้นะพูดจริงในใจพูดว่าอะไรเฮ้ยคุณคือเมืองไทยเราเคารพบรรพบุรุษอะมาพูดป้าเพื่ออะไร แต่แล้วก็อาจารย์ว่าอาจารย์ว่าป้าไม่ได้เป็นกันทุกคนหรอกมันเป็นนิสัยคนบางคนที่มันต้องเอาตัวรอด นะฮะซึ่งแต่ที่เล่าให้เพื่อนๆฟังนี่เพราะว่าเพื่อนๆไม่ได้อยู่ในโลกอย่างนี้ อาจารย์นี่โอ้ บุญเป็นบ้าเลยน่าจะมาอาสาสมัครอยู่สชท่านนานแล้วแต่ไม่เป็นไรนานมาทีก็ได้คือคือมาอยู่พวกตระกูลสอนกันใกล้ๆคุณนะคือตอนนี้เราก็ยัง แต่ดีนี้ดีอย่างนะตระกูลสอที่อาจารย์อยู่สสเนี่ยเราจะดูไอ้เด็กๆที่มารุ่นหลังนะเราดูนามสกุลรู้ชื่อพ่อมาเลยว่าพ่อเป็นเฒ่าแก่ใหญ่นั่นเลยเพราะส่งลูกมาดัดสันดานไงเออแสดงว่าไอ้ของเราน่าจะถูกเว้ยสชหรือสสสเนี่ยเออคือ มันได้มีอะไรก็เล่าให้ฟังว่าแต่อย่างไรก็ดี ไม่อย่าไปเลือกว่าพ่อรวยถูกหรือพ่อจนถูก เอาเป็นว่าอยู่อย่างเมืองไทย ต้องมีคติทั้งสองพ่อนั้นพ่อนั้นแม่เขาด้วยเหมือนกันเลยนะแวะกินคุกกี้บ้านบ้านบ้านพ่อที่รวยมันจะสอนอย่างหนึ่งมันสอนด้วยความเมตตานั่นแหละไม่ได้ว่าจะให้เป็นอะไร แต่มันมีตลกดีนะ คือนี่นี่เรื่องราวนี้เกิดขึ้นประมาณสี่สิบปีที่แล้วตอนนี้เนี่ยไอคิโยสกิเป็นผู้ใหญ่แล้ว รวยมากเลยพ่อตายอย่างเจ็บปวดมากเลยคือลงไปเป็นกำนันแล้วลงไปทำอาสาสมัครสชประจำตำบลอะไรก็แล้วก็ ก็ไม่รู้แต่จนชิบเป่งเลยว่ะแล้วแม่ก็ตายไปด้วยความขมขื่นมากเพราะว่ามันไปแข่งกันในอำเภออะไรในในสจสชอะไรเขาเนี่ยไอ้สอปตเขาเนี่ยแล้วมันก็ตายไปเพราะว่า มันมันทำอะไรมีแต่ความเจ็บปวดไงเพราะว่าเป็นนักวิชาการ แต่ไอ้พ่อรวยเนี่ยรวยเอาแต่ตลกดี พ่อโน้ตไว้ในพินัยกรรมไอ้ที่พ่อจนนะ บอกพ่อมีความสุขมากในชีวิตเลยที่อยู่ดูว่าพ่อจนพ่อ suffer อะไรเนี่ยพ่อทำงานสชของเขานะ ไม่เป็นงั้นนะพ่อมีความสุขถึงวันตายเลยนะแม่ก็บอกใช่พ่อเป็นอย่างนั้นแล้วก็เนี่ยภูมิใจในตัวลูกมากโอ้โหมันได้คิดไอ้พ่อรวยลูกก็รวยตามตอนหลังซื้อทั้งฮาวายแล้วเจ๊งเป็นเจ้าของบริษัทโดทำสับปะรด ตอนหลังเจ๊งทั้งหมดเลย เพราะนั้นมันมีบทที่สองไม่ใช่บทที่หนึ่งอย่างเดียวน่าสนใจมากนะแต่ส่วนที่ได้จากพ่อรวยอาจารย์ว่า ท่านทำงานเนี่ยมันมีสี่อย่างนี่พูดถึง driver เอาไปเป็นกำลังใจแก่ตัวเองเผื่อวันหนึ่งจะมีตังทอนคือตังทอนแปลว่าถึงปลายเดือนแล้วท่านมีเศษเงินเหลือหลังจากใช้หนี้อะไรไปแล้ว ถ้าท่านเป็นอย่างนั้นนะ สิ่งที่ได้มาแต่วันนี้ไม่เล่าก็คือว่าเทคนิคในการ ทำให้เงินที่เก็บได้มันพอกพูนอย่างสง่างามและรวดเร็วมันต้องแบ่งเป็นทำอะไรบ้างเออเนี่ยน่าสนใจ ซึ่งท่านทั้งหลายคุณหมอทั้งหลายเนี่ยบางทีชักหน้าไปถึงหลังก็ไปให้คนอื่นหรือว่าไม่เป็นมีเพื่อนรุ่นน้องอาจารย์ที่เป็นหมอหลายคนที่โอ้ยเงินทองมันไหลมาเทมามันไม่เวลาบริหารเงินเลยมันก็ไปซื้อไอ้กองทุนบ้ากองทุนบอตั้งถั่วเขียวถั่วแดงมีสาวมีคนหนึ่งเป็นหมอฟันรวยมากเลยนะก็มีหญิงสาวคนหนึ่งมันขายถั่วแดง ขายเก่งกำไรถั่วแดงมัน หมอหมอฟันคนนั้นนะถ้าให้มาขูดฟันเฉยๆเนี่ยสามพันขูดขูดอะไรไอ้หินปูน หรือดูเปล่าๆเนี่ยสองพันห้า มันก็เงินเยอะมาก ไอ้เด็กคนนี้มันก็คงวุบวับแต่ไม่ใช่ชื่อสีกาแอนนะชื่อคล้ายๆคือคือแกก็มาแล้วแกมันก็บอกว่า ขอพบหมอสิบห้านาทีจะขายของมันเขาก็ไม่ให้พบที่นางพยาบาลบอกนะสิบห้านาทีขอจ่ายตามเลทก็แล้วกันสามพัน จะให้ขูดหินปูนแต่เปล่าบอกหมอเจอหน้าหมอบอกไม่ต้องขูดหรอกจะขายถั่วแดงหมอคนนั้นซื้อถั่วแดงไปประมาณร้อยห้าสิบล้าน แล้วมาปรึกษาอาจารย์ว่าอาจารย์ทำไงดีอาจารย์บอกกรวดน้ำไปเลยมึงไม่ได้เลย ใช่ไหมจริงๆมันก็ไม่ได้คืนจริงๆเนี่ยคนดีท่านมีตังค์เนี่ยเพราะฉะนั้นการหาตังค์นี่ก็สำคัญแต่การเก็บกระตังค์ให้ได้ สำคัญกว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้นแล้วการที่บางคนที่ไม่ได้รวยและรวยขึ้นมาอย่างถูกวิธีเนี่ย มันต้องมีการจัดการกับเงินเงินส่วนบุคคลอันนี้ถ้าตัวเองคิดว่าอ๋อนะพอตัวแล้วก็เอาไว้สอนน้องในทีมแล้วกัน เพราะว่าการบริหารงานเชิงระบบ ท่านต้องมี งบต้องบริหารงบประมาณเป็นถ้าบริหารงบประมาณคือเงินเดือนตัวเองไม่เป็นก็จะมีปัญหา หลายเรื่องเหมือนที่อาจารย์เล่าไว้หนังสือเล่มแรกไอ้บุ๊กเลตถ้าเผื่อท่านได้อ่านที่อาจารย์หมอพลกรุณาพิมพ์ให้ พิมพ์แจก ก็คือตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ไปสอนวิชาเชื้อราที่ที่โรงเรียนแพทย์เมืองนอก พอวันที่สอง เขาบอกว่ามึงต้องเรียน วิชาบริหารเงินไปด้วยเราบอกเฮ้ยไม่อยู่ในข้อตกลงมันบอกงั้นมึงกลับบ้านเลยอาจารย์นึกมันพูดเล่นมันบอกเฮ้ยมึงกลับบ้านเลยนะ ดูเราว่าอุ้ยเรื่องอะไรว่าศักดิ์ศรีด้วยมันอุตส่าห์ไปนั่นแหละ ก็เป็นทูซีเรียนกับมันเกือบตาย แต่ได้ได้วิชาไอ้ที่มันมีประโยชน์ขึ้นมาก็คือ การทำงานต้องมี driver ก็คือผู้อุปถัมภ์รายการ ผู้อุปถัมภ์มีสองชนิด พวกหนึ่ง สองสามชนิดพวกที่สำคัญที่สุดคือแหล่งเงิน นอกงบ อย่างเงินในงบเนี่ยล้านหนึ่งเหมือน มีประโยชน์เหมือนแสนเดียวเพราะว่ากรอกฟอร์มอยู่นั่นแหละเวียนหัว เขียนคำร้องเขียนกะปิอยู่นั่นแหละ เค พี ไอ ยุ่งจริงๆแต่เงินเงินนอกลบนอกงบนั้นหมื่นหนึ่งเหมือนล้านหนึ่ง เพราะว่ามันคล่องตัวมันอะไรไปเพราะนั้นสชหรือที่ท่านทำงานอยู่ในอนาคต จะต้องคำนึงเสมอว่าแหล่งเงินการเป็นไทยแก่ตัวต้องเงินที่หาเอาเองได้ ไม่ใช่เงินที่ถูกแขวนป้ายมาว่า อย่างนี้จริงๆแล้วท่านต้องทำงานก็เหมือน เอ็น จี โอ ส่วนหนึ่งหรือท่านดีลกับ เอ็น จี โอ เยอะคือคนที่เป็นอิสระแล้วทำอะไรพวกเนี้ย เขาได้เงินด้วยสติปัญญาไม่ใช่มีเงินมาทุกเดือน แต่บางคนเนี่ยที่สสที่แปลกรีบแจกเงินให้มันหมดถ้าไม่หมดมีเรื่อง เพราะว่าไม่งั้นนักเงินเบือนเอาไป แต่ถ้าเป็นอีกพวกหนึ่งถ้าเป็นราชการ กระทรวงการคลังขอคืนแล้วปีหน้าให้ตามที่แจกไม่หมดลบด้วยแจกไม่หมดใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ลูกคนรวยอย่างนั้นแต่การไม่รวยก็ครีเอทีฟมาทดแทน สั้นๆคือ driver เนี่ย ให้หาปัจจัย ที่ ผลักดันเรื่องนี้นะอาจจะเป็นคนอาจจะเป็น ความรู้หรืออะไรนะ ตะกี้ที่พูดไป ก็คือไอ้เพส Politics Economic Social กับเทคโนโลยี ถ้าท่านรู้เกมว่าตอนนี้เขาเล่นอะไรกันทางกฎหมายแนวโน้มอะไรจะมา อันนี้ก็เป็นจุดเอื้อแต่ถ้าท่านไม่รู้ท่านเป็นเหยื่อของ politics นะ สมมติถ้าท่านมีรถตู้อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ย ท่านจอดตรงไหนที่เป็นจุดเอื้อแล้วท่านจอดตรงไหนที่ซวยเห็นไหมมันเริ่มแยกแล้วนะเห็นไหมทุกเรื่องตอนนี้มันต้องเป็นเริ่มแยกคนที่นั่งเก็บหัวคิวอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้ไม่ใช่คือทุกๆปัญหามันมีโอกาสแฝงอยู่นะ ถ้าท่านรู้เกมของมันเกมคือกฎเกณฑ์ไม่ใช่ว่าให้แหกกฎเกณฑ์นะมันเหมือนภาษีอะของท่านเพื่อยังไม่ได้รวยขนาดจะต้องคิดเรื่องภาษี แต่ตอนนี้ ทุกเจ้าเนี่ยมันจะเริ่มต้องคิดแล้ว แต่อย่างน้อย ท่านทำบุญมามากวันหนึ่งก็อาจจะมีเจ้าคุณปู่หรือมีมรดก หรือว่าที่ดิน ทำยังไงให้เป็นประโยชน์ที่สุด ที่ดินนี่มันแปลกมันเป็นกฎหมายโบราณมากตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เอ่อเขา คนรุ่นนั้นเขาต้องการให้ที่ทำกินมีเพราะนั้นเขาจะเอื้อให้บุกรุกคือใช้เปล่าๆเนี่ยเดี๋ยวบุกรุกบางอย่างครอบครองบริปักษ์ปีเดียวเนี่ยได้เลยนะ เพราะนั้นที่ดินส่วนตัวเนี่ยอันตรายมากและหลายที่ดินดีๆเนี่ยเป็นของคนใช้มาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เจ้าคุณปู่ตายไม่ได้บอกลูกลูกเรียนเมืองนอกอยู่กลับมานี่ไม่ได้คนใช้มันเจ้าของหมดเลย ที่เขาเรียกครอบครองปรปักษ์นะหนึ่งปีเอง เมืองไทยไอ้นี่ไอ้นี่ทั่วโลกเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าเมืองไทยหนักหนากว่านั้นเพราะฉะนั้น PACE ก็คือ Politics Economic Social Technology เนี่ยมันเป็น driver เพราะฉะนั้น เวลาท่านทำอะไร สุดท้ายต้องคิดว่า แรงขับดันเพื่อให้เรื่องนี้มันขยับเคลื่อนที่ไปได้เนี่ยมันอะไร บางทีเป็นคนถ้าเป็นเรื่องเล็กๆเช่นไปพูดกับกำนันไปพูดกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านไปพูดกับอบตคนนี้แล้วมันถึง work ถ้าไม่มีไม่ขยับ เพราะแผนที่ดีๆจะไม่ขยับเองมี good planning มี good action คือคนที่เป็นเจ้าของเรื่องแล้วแล้วมี good control system แล้วนะ มันนิ่ง มันจะไม่ไปด้วยตัวเองไม่เหมือนเมืองนอกถ้าถามเมืองนอกต่างยังไงเมืองนอกเนี่ย เอ่อตะกี้ได้คุยกับอาจารย์หมอบนซึ่งดีมากทำให้อาจารย์ไกรฤทธิ์ตกผลึกขึ้นเยอะเลย คือท่านอาจารย์พลก็บอกโดยประสบการณ์ว่าอาจารย์มัน ของเรามันใช้ government คือหมายความว่าเดิมเนี่ยสชก็เป็นนะขาขึ้นโอเคพอขาลงที่เรียกขาขับเคลื่อนเนี่ย มันมันไม่ค่อยไปเหตุผลคือเมืองนอกเนี่ย มันขาดไอเดียถ้าได้ไอเดียแล้วมันมีคนที่ทำเป็นออกลูกตลอดเพราะนั้น driver ไม่ค่อยต้องมี เพราะว่ามันจะมีกัปตันทีมลุย คือหัวปลามันลากเมืองไทยต้องใช้หางปลาขับ เดี๋ยวเราดูกันโอเค ตกลงเรื่องอะไรที่ท่านทำสมมติเอาเรื่องง่ายๆขออนุญาตนะที่ยกตัวอย่างแต่ว่า ไส้มันจะโง่ๆนะเพราะว่าไม่รู้จริง อาจารย์อาจารย์ยกว่าให้เป็นตัวอย่างแล้ว สมมุติว่า จะ พูดเรื่อง ลดความอ้วนเด็กในโรงเรียนแล้วกันว่าเด็กนี้ เมืองไทยนี่ยังหนึ่งในห้าคนที่น้ำหนักเกิน เมืองนอกนี่หนึ่งในสามอิตาลีหนึ่งในสองคนนะสองคนที่เดินมาเนี่ยนะ อ้วนคนหนึ่งปกติคนหนึ่งแล้วพวกอิตาลีนี่อาจารย์เคยอยู่นานพอสมควรเออเขาให้ไปฝึกงาน มันขายพิซซ่าเป็นกิโลอ่ะอาจารย์ไปซื้อสองชิ้นมันบอกว่าเอาครึ่งโลไหมเฮ้ย อร่อยมากเลยนะแต่ขายเป็นกิโลครึ่งโลอ่ะโอ้โหมิน่าเลยเขาเรียกว่าเด็กเราไปจีบสาวอิตาลีนั้นหน้าประถมแต่ ที่เหลือปริญญาโทคือตัวมันเลอะ ถ้าแอบนึกกันในพวกผู้ชายนั้นหน้าประถมหนุ่มปริญญาโท ตัวมันเลอะ เพราะว่ามันกินในของแบบนี้กันนะ คือไอ้เลี่ยนเนี่ยมีเงินมาร้อยบาทนะกินอาหารห้าสิบบาทเมืองไทยนี่ร้อยบาทกินอาหารสิบเจ็ดบาทคือเงินเดือนน่ะ ใช้เป็นค่าอาหารสิบเจ็ดบาทเมืองไทยเป็นเมืองที่ถูกที่สุดค่าอาหาร นั่นเหตุผลที่ไอ้เมืองจีนมันแห่กันมาเที่ยวเป็นไม่รู้เท่าไหร่ซึ่งเรานึกว่าเสน่ห์เปล่าหรอกมันถูกดีเมืองไทยนี่ overall ถูกนะฮะมากโดยเฉพาะปัจจัยสี่ตลกดี เมืองนอกปัจจัยสี่แพงไม่มีทางเลือกโอเค ไอ้นี่คือ driver คือแรงขับเคลื่อนที่พูดเสียก่อนว่า เหตุผลที่ทำให้กิจกรรมดีๆมันแป๊กหัวคิวคือมันไปต่อไม่ได้เนี่ยเพราะว่าคุณไม่ได้ list driver ที่เพียงพอหรือไม่ได้ list driver ไว้เลยคือปลาไม่มีหางขาด อ่ะดูหัวปลามั้ง ผลหรือเป้านั่นแหละเป้าที่อยากได้ อย่างน้อยมันมีสองเป้าและเป้าที่สามเออมันอยู่ตรงกลางระหว่างเป้าแรกไม่ใช่เป้าเก่งแต่เป้าจริงๆเป้าแรกในเป้าเชิงปริมาณ คือไอ้นี่เป็นคติฝรั่งนะแต่อย่าไปเชื่อมันมากฝรั่งบอกว่าถ้าอยู่ไม่วัดไม่ได้อยู่อยู่บริหารไม่ได้ฝรั่งบอก if you cannot measure you cannot manage ถ้าอยู่วัดไม่ได้อยู่บริหารไม่ได้จริงบางส่วน ถ้าสังคมนั้นเป็นสังคมทำอย่างเก่าให้ดีขึ้นเรื่อยๆคือทำไปปรับไปเช่น พวกที่เรียกแผนยุทธศาสตร์เช่นคุณขับรถไปหัวหินทุกทุกสัปดาห์เลย แล้วคุณก็เริ่มรู้แล้วว่าไอ้เสาร์อาทิตย์นี่รถมันติดคุณอาจจะตื่นช้าตื่นตื่นสายหน่อยเพื่อจะหลบไอ้ตรงเขาเรียกไอ้ไอ้ตอนที่เขาคนก็แห่ไปหัวหินกันคุณก็ขับรถไปหัวหินตอนไม่ช่วงเวลากินข้าวเช้าก็ช่วงเวลากินข้าวเที่ยงเพราะว่ารถบรรทุกมันจะต้องกินตรงเวลามันก็จะไม่ไม่ไม่